สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันเช่นเคยนะคะกับช่องกัญญาวี ชาแนล นะคะวันนี้ โควิดชิดรั้วบ้านแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะป้องกันตัวกันอย่างไรนะคะเอาสมุนไพรรอบข้างบ้านนะคะ รอบบ้านของเรา มาเป็น รั้วนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปโรงพยาบาลเพราะว่าช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักเราก็มีโอกาสจะเสี่ยงนะคะไปโรงพยาบาลมาแล้วไม่แน่ใจว่าจะพาโรคกลับมาบ้านหรือเปล่านะคะ วันนี้จะพามาพบ กับสมุนไพรอีกหนึ่งตัวนะคะท่านผู้ชมนะคะ ทางใต้ตอนต้นนี้เขาเรียกว่าต้นหนวดแมวนะคะท่านผู้ชม นะคะ ต้นหนวดแมวหรือบางที่เขาก็เรียก อะไรนะ อืม ต้นกรดน้ำอ๋อต้นกรดน้ำต้นปีกแมงวันนะคะแต่ว่าแอดนี่ติดต้นหนวดแมวนะคะเพราะว่าทางใต้เขาเรียกหนวดแมวนะคะ ลักษณะ นะคะลำต้นของมันนี่ค่ะจะให้ดูนะคะนี่ เห็นไหมคะท่านผู้ชมนี่ จะออกดอกนะคะ ตรงซอกใบ ลักษณะใบของเขานะคะท่านผู้ชมจะมี ปลายแหลมแล้วก็ มีหยักตรง รอบรอบใบนะคะแล้วก็จะมีดอกสีขาวด้วยค่ะท่านผู้ชมเห็นดอกไหมคะดอกสีขาวลักษณะจะอยู่แบบนี้นะคะ นี่ นะคะ ลำต้นของเขาเป็นต้นเดียวนะคะความสูงของเขาประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะคะนี่ลำต้นของเขานะคะท่านผู้ชม ดูดีๆนะคะ ลำต้นนะคะลักษณะ นี่ หนวดแมวนะคะ ต้นหนวดแมว เขาแตกกิ่งนะคะลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ดอกนี่เห็น ดอกเล็กๆนะคะตั้งแต่ ทุกกิ่งนะคะที่แตกออกมานี่เขาจะมีดอกนะคะมีดอกมีดอกมีดอกขึ้นมาดอกเยอะมากต้นเล็กนิดเดียวแต่ดอกเขาเยอะมากค่ะท่านผู้ชมนะคะ สรรพคุณนะคะสรรพคุณของเขานะคะต้นนี้นะคะท่านผู้ชม สรรพคุณ ลำต้นมีรสชุ่มหวานนะคะลำต้นเขามีรสชุ่มหวานแอดอ่า ลองเด็ดแล้วนะคะลองเด็ดชิมดูแล้วเมื่อกี้นะคะ รส ชุ่มหวานแล้วก็มีขมเล็กน้อยนะคะ ไม่มีพิษค่ะเป็นยาเย็น ออกฤทธิ์ต่อตับนะคะกระเพาะลำไส้ นี่สรรพคุณแก้ไอแก้ตัวร้อนแก้ไข้หวัดแก้ปวดฟันนะคะท่านผู้ชม นะคะ ลักษณะแบบนี้ นะคะ ลำต้นนะคะใช้รักษาโรคหวัดโรคไอนะคะแก้เจ็บคอนะคะจุกเสียดปวดท้อง ท้องอักเสบลำไส้อักเสบนะคะ ช่วย ลดบวมนะคะจากอาการเหน็บชานะคะแก้ขัดเบาผดผื่นคันนะคะ ใบนี่นะคะใช้ลดอาการไข้อาการแก้ไอหลอดลมอักเสบนะคะ ช่วย ลดบวม จาก อาการที่เราเป็นเหน็บชานะคะใช้ต้นสามสิบกรัมและน้ำตาลแดงสามสิบกรัมนะคะต้มกินหลังอาหารเช้าเย็นนะคะนี่ใช้ใบนะคะใช้ใบต้ม นี่ นะคะส่วนไอก็ใช้ต้นสดนะคะ สามสิบถึงหกสิบ กรัมนะคะต้มน้ำกิน นะคะนี่หลังอาหารเช้าเย็นเหมือนกันนะคะ แก้ไอนะคะ ส่วนใครที่เป็นผดผื่นคันนะคะผดผื่นคันตามตัวนะคะตามแขนตามขาก็ใช้ใบมาตำให้ละเอียดแล้วก็นำมาพอกนะคะตาม ที่เราคันนะคะเป็นผื่นนะคะ เห็นไหมคะ สมุนไพรข้างบ้านวัชพืชข้างบ้านนะคะต้นไม้ชนิดนี้เป็นพืชล้มลุกนะคะท่านผู้ชมเป็นพืชล้มลุกนะคะ อืมเห็นไหมคะสรรพคุณข้างบ้านแก้ไอแก้ไข้หวัดเราไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาลนะคะให้ไปเสี่ยงโรค เรา มาใช้สมุนไพรข้างบ้านของเรานะคะ คลิปนี้ถ้าใครเข้าชมแล้วเห็นว่ามีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเอ่อเดี๋ยว เวลาทำคลิปใหม่ขึ้นมาจะได้แจ้งเตือนให้ได้รับทราบกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามให้ช่องกัญญาวีชาแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ